ไอ้แย่
เออค่ะจับเอาที่นี่มันจะลง
ถ้าถ้าถ้ามันโดนใจพี่จะตบ
ใช่
ตี นี่มันตีเหมือนกันโคเลย
รสชาติอร่อยไหม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก ยุ่ง
โอ้ยเลือด
ยุงตรงนี้ โอ้
อืม
ในตรงไหนเลือดล่ะ
อืมโอเค
โอ้โห
ใจดูพี่กินนะ
ดูฉันกินนะ
ดูพี่กินนะ
ดูฉันกินนะ
น้ำหมดยังอ่ะทีนี้ถ้าถ้าน้ำหมดปุ๊บอ่ะนี่เอาช้อนขูดเอาตรงนี้
อืม
อืมขูดกินได้เลย
เออดูวิธีของพี่สิใจดูวิธีของพี่สิ
โอ้
อืมได้เนื้อ
ของหนูยังไม่หมด
อ่ะไม่หมดก็กินได้หรอกไม่ไม่หมดก็กินเนื้อได้อ่ะ
ยังกินได้อยู่เลย
อืมยุงอีกแล้ว
โอ้ยุ่งอีกแล้ว
เออ
แต่ดูซิว่าอร่อยนะ ถ้ามันมีรูนี้ก็กินได้ง่าย
ได้เอาช้อนตักในกะลามันก็ได้เลย
อะไรนะใจถ้ามีถ้าไม่รู้นี้ก็มีง่ายๆเลย
กินกินน้ำแบบง่ายๆสิเอาหลอดมาอยู่ตรงนี้แล้วง่าย เออ ก็ยังดีอยู่แล้ว
เค็มไหม ดูจุ้งน้ำ
ใจมันหมด อ่ามันโดนรูนะมันมีรู
ไม่ได้